สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้โออยู่ในครัวนะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือนะคะ กับข้าวกับปลาของเรานั่นเองนะ วันนี้ไปช็อปเพิ่งมานะ วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยมีโอกาสที่จะไปซื้อข้าวเข้าบ้าน เพราะว่าเราช็อปซื้ออาหารเข้าบ้านแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นเองนะโอก็เลยมาวางเรียงรายไว้เต็มเลยนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะว่าโอได้อะไรมาบ้างเนาะนะคะผักเต็มเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ได้อะไรมาบ้างเนาะนะคะ มาเริ่มที่มุมของเย็นก่อนเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นอารมณ์เหมือนนมเปรี้ยวพร้อมดื่มเหมือนอารมณ์ยาคูลบ้านเรานั่นเองนะคะ แล้วก็นี่อีกแพ็คหนึ่งข้างล่างนี้ก็คือเป็นกรีกโยเกิร์ตรสธรรมชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เป็นชีสนะคะ ชีสที่เขา หั่นฝอยๆมาแบบนี้แล้วนะคะ ที่เขาสไลด์มาแล้วเรียบร้อยสำหรับใส่พิซซ่านะคะ หรืออารมณ์ที่เป็นเมนูอบๆนั่นเองนะคะ มาตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ เนื้อวัวที่ทำซุปนั่นเองนะคะ ข้างล่างจะเป็นเนื้อไก่อกไก่นะ ที่แบบหั่นแล้วก็แบบยังไม่ได้หั่นนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น breakfast ก็คือที่เป็น เหมือนอารมณ์ผลไม้รวมก็จะมีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างนี่มี mango มีมะม่วงนะคะ มี พิซิกนะคะ มี เดี๋ยวเรามาเริ่มที่มุมของเย็นก่อนละกันนะ นี่ก็เป็นเนื้อวัวนั่นเอง เนื้อวัวที่ใช้สำหรับทำซุปนะคะทำแกงๆอะไรนั่นเองอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อไก่อกไก่นะ แล้วก็เป็นชิ้นที่หั่นแล้วก็ยังไม่ได้หั่นด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้รวมนะที่โรยหน้านะคะ ใช้สำหรับทานเป็นอาหารเช้านั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี ชีสนะคะที่เขาหั่นฝอยแบบนี้สไลด์สไลด์มาแล้วนะสำหรับอบพิซซ่าหรือไม่ก็อบขนมอาหารที่ ต้องใช้ในเตาอบนั่นเองนะคะหั่นให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบไขมันต่ำนั่นเองแล้วจะเป็นชีสธรรมดาด้วยไขมันต่ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีด้วยเป็นแฮมนะที่เขาสไลด์มาแล้วไขมันต่ำเช่นกันนะคะแล้วก็จะมีฮอทดอกด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์ยาคูลบ้านเรานะคะก็คือเป็นนมเปรี้ยวพร้อมดื่มนั่นเองนะคะ ส่วนเป็นนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มาที่นี่นะเป็นอกไก่ที่แบบ เป็นชิ้นบางๆแบบนี้สำหรับทำแซนด์วิชนะคะ นี่ก็เป็นเหมือนกันนะนี่เป็นรสหมูนะคะ เป็น ที่ทำมาจากเนื้อหมูนั่นเองนะผสมกันในถุงเดียวกันนะอะไรหลายแบบนี่จะเป็นเนื้อหมูสับนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมใหญ่นะคะหนึ่งตะข่ายแบบนี้นะก็ชอบขายเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งเหมือนกันนะคะ2 กิโลนะคะ เป็นตะข่ายเหมือนกันนะคะมามุมนี้ก็จะเป็นซอสสำหรับทำแฮมเบอร์เกอร์มีหลายรสชาติเลยทีเดียวนะบ้านนี้ชอบทานแฮมเบอร์เกอร์นะแล้วก็จะเป็นซอสพริกศรีราชานะโอ้ไม่ได้ซื้อร้านเอเชียซื้อร้านธรรมดานี่แหละนะก็จะมีราคาสูงกว่านิดนึง ก็จะเป็นมะพร้าวกระป๋องนะคะน้ำกะทิกระป๋องนะไม่ใช่มะพร้าวนะน้ำกะทิกระป๋องนะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ซอสที่เผ็ดน้อยนะผสมกระเทียมนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะเราจะมาลองใส่นูเดิลกันใส่เส้นกันนะคะ จะเป็นไอศครีมนะคะไอศครีมเป็นแบบนี้นะน่ากินมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะจัดเลยแล้วกันนะนี่ก็เป็นนมนะนมแอลมอนด์นะคะพร้อมดื่มแล้วก็เป็นชีสแผ่นแบบนี้สำหรับทานคู่กับแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นกรีกโยเกิร์ตที่เป็นรสวานิลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นควาร์กนะอารมณ์ โยเกิร์ตรสเปรี้ยวนะเราจะมาทำอาหารด้วยทำเป็นกับข้าวก็ได้ด้วยนะคะ ทำเป็นขนมของหวานทานเล่นก็ได้นะทำได้หลายเมนูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นควาร์กเหมือนกันที่ป้ายกับขนมปังนะคะนี่นะ มาที่มุมผักละกันนะเริ่มต้นที่มะเขือเทศของเราลูกใหญ่เลยนะ มาทำแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็มีแตงกวา2ลูกนะคะ เป็นถั่วนี่ถั่วแบบนี้นะคะ นี่มาทำมาผัดมาต้มมาผัดก็ได้เลยนะคะแล้วก็ผมว่าจะไปทำเป็นอารมณ์ตำถั่วเลยนะคะนี่แหละไปทำตำถั่วเดี๋ยวจะตำถั่วนะคะทุกคนแล้วก็เป็น celery ฝรั่งนะคะก้านยาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูยาวมากเลย แบบนี้นะคะ celery ฝรั่งนะคะแบบนี้นะคะก็จะมีผักโขมฝรั่งนะคะแบบนี้แล้วก็มีปาปริก้าพริกหยวกหวานนะได้มาถุงนึงนะคะ แล้วก็มีมะนาวแป้นเราได้มะนาวแป้นมาด้วยนะเนาะเขาเรียกมะนาวแป้นนั่นแหละถูกแล้วได้มา1ตะข่าย แล้วก็ได้มันหวานมา1ลูกนะลูกนี้87เซนนะคะลูกเดี๋ยวจะมาต้มไว้ทานเป็นอาหารเย็นได้ นี่เป็นพริกรวมนะคะพริกหยวกรวมมีเผ็ดนิดหน่อยรสชาติเผ็ดนิดเดียวนะเผ็ดไม่เยอะนะหลักสีสันนะ นี่แล้วก็มาเป็นต้นหอมฝรั่งที่ต้นใหญ่มากๆเลยนะเขาจะมี ลำต้นที่ใหญ่เวลาใช้แล้วก็ใช้มีดกรีดตรงกลางนะกรีดครึ่งนึงนะแล้วค่อยไปหั่นไปซอยนะเพราะว่าต้นเขาใหญ่มากๆเลยเนาะ แล้วก็นี่ได้มะละกออีกเหมือนเดิมพลาดไม่ได้ได้มะละกอมะละกอนี้ไม่ใช่มะละกอที่เหมือนอารมณ์มะละกอเอเชียบ้านเรานะที่แบบตำได้เลยตอนนี้ยังแข็งๆอยู่นะแต่ว่าเชื่อไหมทุกคนตำได้แค่ครั้งเดียวที่เหลือก็คือกลายเป็นมะม่วงสุกไปเลยนะเพราะว่าส่วนมากคนที่นี่เขาจะกินเป็นมะม่วง มะม่วงที่ไหนอะมะละกอนะพูดไปก็งงคำพูดตัวเองไปมันคือมะละกอนะคะนั่นแหละนะคะเดี๋ยวเราก็จะจัดการตำได้ครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยกินเป็นมะละกอสุกละกันนะคะเพราะว่าเขาจะทานสุกใช่ไหมคนส่วนมากคนที่นี่จะทานเป็นมะละกอสุกเพราะฉะนั้น โอก็จะเลือกลูกที่มันแข็งๆมาหน่อยที่เราสามารถมาทำเป็นส้มตำได้นะคะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปทำเป็นมะละกอสุกละกันนะคะ แก้ขัดไปก่อนนะคะ มามุมนี้ได้ข้าวโพดมาด้วยนะ2ชิ้นนะคะขายเป็นแพ็คแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะมาต้มข้าวโพดกินนะคะ สลัดนะได้สลัดแบบนี้มาแล้วก็เป็นสลัดที่เป็นใบหยิกแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นใบมิ้นแบบนี้อีก1อันนะหนึ่งช่อหนึ่ง ต้นไม้ต้นใหญ่อะถือว่าต้นใหญ่มากๆเลยโหเรียกได้ไงว่าเป็นช่อไม่ใช่ช่อต้น ใหญ่มากๆเลยนะคะ จะล้างแล้วก็ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะมาที่มุมขนมปังนะคะโอ้ได้ขนมปังมา ขนมปังแบบนี้นะคะขนมปังเมล็ดธัญพืชนะคะที่ไม่ผ่านการขัดสีเนาะเขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่า Vollkorn นั่นเองนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นขนมปังโฮลวีตนี่นะคะที่เป็นอารมณ์ แซนด์วิชนะคะสามารถผ่าตรงกลางได้นะคะ ส่วนมาตัวนี้เป็นขนมปังแซนด์วิชที่มีลักษณะ แบบนี้นะคะลักษณะที่เป็นยาวๆเหมือนบาเก็ตนะคะ ยาวมากๆเลยไซส์ XXL มีความยาวมากๆเลยเป็นแซนด์วิชที่ยาว นะไม่ใช่เป็นแซนด์วิชที่แบบแบนๆเหมือนที่เราชินกันใช่ไหมคะจะเป็น แซนด์วิชที่เป็นลักษณะบาเก็ตแท่งยาวๆแบบนี้นะแล้วเราก็เห็นไหมเขาหั่นครึ่งมาแล้วตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถทาเนยทาชีสที่เป็นชีสครีมได้นะคะแล้วก็โปะเป็นแฮมเป็นฮอทดอกเป็นผักใส่นู่นนี่นั่น อารมณ์แซนด์วิชเหมือนที่เราชอบทำทานได้เลยนะโดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นลักษณะแบนนะแซนด์วิชที่นี่มีหลายรูปแบบเลย มาต่อกันที่ toast นะคะเป็นขนมปัง toast ที่ไม่ใช่ลักษณะแบนเช่นกัน เป็น toast ที่มีลักษณะเป็นอารมณ์แบบนี้1ก้อน2ก้อน3ก้อน4ก้อนนะก็คือลักษณะก้อนลักษณะนี้แล้วเขาก็ หั่นครึ่งมาตรงกลางตรงนี้นะสามารถทำเป็นลักษณะคล้ายแซนด์วิชเวลาเราทานนะแต่ว่าก่อนที่จะนำไปทานนะอันไหนที่เขาเขียนว่า toast ก็คือเราสามารถไป toast ก่อนมันจะทำให้มีความกรอบยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้เห็นไหมคะจะนิ่มๆนะคะแล้วเราก็ก่อนที่เราจะทานเราก็ไป toast ก่อนในเครื่อง toaster ใช่ไหมคะแล้วค่อยมาทำเป็นอารมณ์ลักษณะแซนด์วิชก็ได้ประกบก็ได้หรือไม่ก็ทานทีละชิ้นก็ได้เช่นกันนะอันนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่าอะไรขนมมัลติเกรนเป็นลักษณะคล้ายๆโฮลวีตนั่นเองนะ ในนี่แหละนะส่วนมาที่นี่ก็คือ สิ่งนี้ก็คือสิ่งนี้นะคะเป็นขนมปังแฮมเบอร์เกอร์แบบธรรมดาทั่วไปเป็นขนมปังธรรมดาแต่ว่าเขาใส่งาด้วยอันนี้เป็นแป้งขาวธรรมดาเป็นแป้งขัดสีอันนี้แป้งไม่ขัดสีแป้งไม่ขัดสีแป้งไม่ขัดสีนะก็รักษาสุขภาพนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชธรรมดาเป็นแป้งธรรมดานะคะนั่นแหละเนาะนะคะ นี่ก็คือของที่เราหลากหลายที่เราได้มาของใช้โอ้ยังไม่ได้โชว์มีหนึ่งอย่างโชว์มานะคะน้ำยาซักผ้าสำหรับสีดำนะคะนี่แหละก็คือของที่เราได้วันนี้นะคะได้มาวันนี้นะเดี๋ยวโอขออนุญาตเก็บของเข้าตู้เย็นก่อนนะลืมไปหนึ่งอย่างลืมได้ยังไงพูนี่นะคะ อันนี้เป็นลักษณะหมูที่เขาย่างแล้วลมควันเสร็จแล้วเรียบร้อยสุกแล้วนะอบแล้วอะไรเรียบร้อยอันนี้เป็นไก่งวงนะคะเป็นเนื้อไก่งวงนะคะส่วนมาข้างล่างก็จะเป็นหมูนะคะโอ้จะมาทำเป็นลักษณะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะเราสามารถใช้ชนิดนี้ทานเป็นแฮมเบอร์เกอร์ได้หรือไม่ก็ทำเป็นเนื้อได้ทั้ง2แบบเลยนะซื้อมา2แบบให้เลือกเลยนะนมหนุ่มก็ชอบรสไหนชอบแบบไหนก็สามารถเลือกหยิบเลือกทำทานได้เลยนะเดี๋ยวโอคงต้องขอตัวเก็บของเข้าตู้เย็นเข้าตู้แช่แข็งก่อนนะเพราะว่าของบางอย่างก็ออกจากตู้เย็นไม่ได้นานนะตั้งแต่ร้านที่เราซื้อมาแล้วก็นานแล้วนะคะเดี๋ยวโอก็มาทำรีวิวเพื่อนๆชมนะแล้วก็จะนานแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราจะต้องเก็บของเข้าตู้เย็นนะคะบางอย่างก็เข้าช่องแข็งนะคะนั่นคือไอศครีมนั่นเองนะออกจากช่องแข็งนานไม่ได้เพราะเราไม่ได้ทานทันทีนะก็ต้อง เก็บเข้าช่องแข็งก่อนเวลาจะทานค่อยออกมาจากช่องแข็งนะคะนั่นแหละขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะขอบคุณมากมาย แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดี ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายที่มารับชมการรีวิวไหมนะคะ ขอบคุณที่มารับชมการนำเสนอของที่เราเพิ่งไปซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง ขอบคุณทุกคนนะคะ รักทุกคนมากมาย ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ด้วย ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel ด้วยนะคะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ